ก็ มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ โทรมาเตือนนะครับเรื่องของ เรื่องม็อบเรื่องอะไรพวกนี้แหละครับนะ อย่างที่ผมบอกนะว่าวันนี้ คนที่ ยุเขาเนี่ยนะครับ นะคือพวกนี้คือพวกขี้ขลาด นะครับ ถ้าแน่จริงคุณก็ขึ้นเวทีดีครับนะคุณอยากพูดอะไรคุณขึ้นไปพูดเองนะแต่อย่าเอาเด็กไปเป็นนั้นนะ วันนี้นะเจตนาจริงนะผมยังไงก็ยังสนับสนุนม็อบอยู่ดีนะครับนะคือ อยากให้เด็กเขาสู้อย่างมีสติ นะครับแล้วค่อยเป็นค่อยไป จุดไหนที่เป็นจุดเปราะบางนะ ยังไม่อยากให้ไปแตะ นะครับ เราต้องไม่เปิดช่องวันนี้นะรัฐบาลเนี่ยไม่มีความชอบธรรมอยู่แล้ว นะครับในการที่จะบริหารประเทศนี้นะเขาบริหารประเทศมาแล้ว6 ปี นะครับเขาบริหารประเทศมาแล้ว6 ปี นะเป็นการอยู่ในช่วงที่ยึดอำนาจเนี่ย5 ปี นะปีที่6เนี่ยคือขึ้นปีที่7อยู่แล้ว นะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าเขาล้มเหลว นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นทีเด็ดอะไรเลยนะครับก็ยื้ออำนาจไปวันๆนะครับ และรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นพวกเขาร่างขึ้นมาท้ายสุดก็มีคนเรียกร้องให้แก้นะครับ แค่เริ่มร่างมาถ้าคุณร่างให้มันถูกใจประชาชนในตอนแรกโดยที่ไม่มีเจตนาจะสืบทอดอำนาจเนี่ย มันก็ไม่ต้องมาวุ่นวายอย่างทุกวันนี้ นะครับแต่แน่นอนครับในทางการเมืองเนี่ยครับนะ มันมีทั้งคนที่ได้ประโยชน์และคนเสียประโยชน์ นะ ไอ้คนเสียประโยชน์นี่ก็พยายามนะจะให้ได้ประโยชน์ ตัวเองทำไม่ได้ก็ใช้เด็ก นะแต่อย่าลืมว่าเด็กมันจะติดคุก ฉะนั้นอยากให้เข้าใจใหม่พวกนักศึกษานะครับนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณหรอกผมเห็นด้วยคุณทั้งนั้นเนี่ยนะทุกเรื่องเลยผมบอกตรงนะครับ แม้ทั้งข้อเรียกร้องต่างๆคุณนะผมว่าก็เรื่องที่ดี นะครับเพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว นะ แต่เราไม่ใช้ถ้อยคำแบบนั้น นะเป็นการนำเสนอก็นำเสนอไม่ว่าอยู่แล้วนะ แต่จะได้รับการสนองขนาดไหนเนี่ยไม่รู้ แต่การที่ไปจาบจ้วงอะไรเงี้ยมันผิดกฎหมายท้ายสุดคุณก็จะเดือดร้อน ส่วนไอ้คนที่ยุคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนหรอกเขาได้ตามใจปรารถนา นะคุณก็ได้แค่ชื่อเสียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว นะครับได้รับเสียงปรบมือตอนอยู่เวทีก็เพลินสนุกสนานตามไปนะครับนะ แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ย ทุกอย่างจบแล้ว คนที่ต้องรับกรรมต่อคือคุณนะครับ ผมบอกแค่นี้แล้วกันนะ งั้นพวกเราถ้ามีเจตนาบริสุทธิ์จริงอย่าไปยุเด็ก นะไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะถ้าแน่จริงขึ้นไปพูดเอง นะครับ นะไอ้คนที่รุมด่าผมเหมือนกันนะถามมีกี่คนที่กล้านะ ที่ขึ้นไปยืนบนเวที มีกี่คนที่ออกไปจริง ส่วนใหญ่เฮาอยู่ที่หน้ามือถือแล้วก็คอยแชร์คอยเชียร์แค่นั้นเองนะ มีเคยสักครั้งไหมที่ออกไปนั่งตากแดดตากฝนตากยุงอ่ะ ไม่มีหรอกพวกนี้นะทำไมผมจะไม่รู้ เอาแต่สะใจเอาแต่มันตัวเองนะครับ นะเลิกครับเลิกใช้เด็กเป็นเครื่องมือ อยากลุยลุยเอง นะแต่ถ้ายังเป็นการ เรียกร้องประชาธิปไตยหรือการแก้รัฐธรรมนูญผมเอาด้วยอยู่ทุกครั้งนะครับ แต่ถ้ายังมีการ ปล่อยให้ คนขึ้นไปพูดนะครับ ในระดับของด่าเอามันนะผมไม่เอานะครับ นะถ้านำเสนอก็นำเสนอไปว่าอยากได้อะไร นะครับ ผมเชื่อว่าสถาบันเองก็ อยากให้ประชาชนรักอยู่แล้ว นะครับสถาบันไม่ได้อยากให้ประชาชนเกลียดหรอกครับ นะถ้าสิ่งไหนถ้าทำให้ ทำแล้วประชาชนรักขึ้นนะครับ สถาบันก็คือความมั่นคง แต่ถ้าสิ่งไหนทำแล้วประชาชนต่อต้านก็ทำให้สถาบันเสื่อมก็แค่นั้นเองนะครับ งั้นนำเสนอก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะแต่บางคนมันไม่ได้นำเสนอเนี่ย มันด่าอย่างเดียวเลยอ่ะ คุณว่าจริงไหมครับ นะ ผมมาพร้อมอยู่แล้วที่จะรับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง โลกวันหน้าเนี่ยไม่ใช่วันของเราอยู่แล้วไม่ใช่วันของผมหรอกเป็นวันของวัยรุ่นเป็นของเยาวชนเขาที่จะต้องเติบโตขึ้นมา แต่ว่าเรามีประสบการณ์ นะครับ ผมก็พยายามประคับประคอง นะ ผมรู้ว่าการมีคดีความมันเป็นเรื่องเหนื่อยมากคุณรู้หรือเปล่า ถึงแม้คุณมั่นใจคุณชนะแต่คุณก็เหนื่อยแล้ว นะการขึ้นลงขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกครับเสียเวลา นะครับ ฉะนั้นถ้าดีที่สุดนะครับ ต่อสู้ยังไงก็ได้อย่าให้มีคดี นะครับเราทำในสิ่งที่มันหรือว่าถ้ามันจะโดนคดีให้มันโดนน้อยที่สุดเบาที่สุด นี่คือวิธีการที่ถูกต้อง นะแต่การที่โอ้โหเอามันแบบโอ้โหกองเชียร์เขายุหน่อยตัวนี้ พยายามจะเรียกเสียงเชียร์เสียงปรบมือนี่ครับ นะอย่าลืมว่าเสียงปรบมือมันอยู่กับคุณแค่ไม่กี่นาทีหรอกครับแต่คดีอยู่กับคุณไปจนตายนะจะบอกให้ นะ วันนี้ นะเมื่อมีคนถามตกลงมาร์คอยู่ข้างไหนผมก็อยู่ข้างความถูกต้อง นะครับ มีคนบอกว่าอย่าไปอัดนักศึกษาเยอะผมก็ไม่ได้อัดอะไรเลยนะบอกดีๆนี่นะครับ แต่คำพูดผมอาจจะแรงนะครับยังไงผมก็ต้องเชียร์เยาวชนอยู่แล้ว นะแต่เชียร์แบบไหนล่ะครับเชียร์แบบไม่ให้เขาติดคุกอ่ะ ส่วนคนบางคนผู้ใหญ่บางคนแม่งยุชิบหายเลยนะครับ แต่ถึงเวลาแล้วเด็กๆเสียอนาคตช่วยอะไรเขาไม่ได้ นะครับ งั้นพวกเราต้องระวังด้วยนะครับอย่าไปบ้าจี้ ไม่งั้นผมจะตั้งทีมกาดทีมเกิดไปทำไมไปคอยดูแลทำไมนะครับนะ เนาะอันนี้คืออยากทำความเข้าใจเฉยไอ้พวกนักการเมืองมันโหดร้าย มันทำทุกอย่างนะครับ เพื่อให้มันได้มีอำนาจคุณเชื่อผมด้วยครับ ดังนั้นจำไว้นะอย่าเชื่อนักการเมือง คุณเคยมีนักการเมืองคนไหนบ้างที่ยืนข้างประชาชนจริงๆ เรามันไม่ได้ประโยชน์ไม่โผล่มาอยู่แล้วนักการเมืองสันดานนักการเมืองเป็นแบบนี้นะครับ การต่อสู้เรานะครับมันมีคนได้ประโยชน์อยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้อยู่ ว่าเรานี่เสียสละ แต่ไม่ต้องถึงเสียสละถึงขนาดอนาคตให้เพื่อเขา นะครับ ผมยังไม่เห็นนักการเมืองคนไหนนะครับ ที่แม่งเข้ามาแล้วทุ่มเททำงานเพื่อ ประชาชนจริงๆยิ่งไอ้พวกสวเนี่ยไม่เห็นแล้วครับ ช่วงที่แม่งเพลี่ยงพล้ำเห็นไหม แม่งโอ้ยินดีเห็นด้วยกับเด็ก ต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญยอมให้แก้รัฐธรรมนูญทุกอย่างครับแต่พอเป็นไงนักศึกษาเพลี่ยงพล้ำแม่งถล่มที่หายเลยครับ นะ จำได้เลยมีไอ้สมชั่วกับไอ้ อะไรวะไอ้วันชั่วสองคนเนี่ย นะ แม่งเขาช่วงมันนั่นนะมันจะพูดเอาดีเข้าตัวตลอดอะไอ้สองตัวเนี่ยนะครับ นะไอ้สมชั่วกับไอ้วันชั่ว มีแค่สองคนน่ะ ผมเห็นแม่งไอ้สองตัวเนี่ยเลียทหารมาโดยตลอดอ่ะไม่เคยอยู่ข้างประชาชนสักครั้งมันเคยมีนะไอ้สองชั่วเนี่ย นะครับมันจะอยู่ข้างประชาชนน่ะ มันปกป้องทหารมาโดยตลอดอ่ะทำไมผมจะไม่รู้สันดานมันสวชุดนี้ก็คือผลผลิตของเผด็จการชัดเจนอยู่แล้ว หมดเงินไปกี่พันล้านนะครับในการสรรหาสวท้ายสุดมันก็เลือกไว้ในใจมาแล้ว แต่ทำพิธีกรรม ให้เหมือนกับโอ้โหว่า มีความเป็นประชาธิปไตยนี่มันคือการฟอกตัวทั้งนั้นอาจจะบอกให้ วันนี้พยายามเอาใจสหรัฐไปเลยเพื่อให้สหรัฐเข้าข้างเพราะรู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ย นะครับ มันเป็นแบบนี้ความมั่นคงมันไม่มี นี่พยายามเอาใจสหรัฐ ทำไมผมจะไม่รู้ สหรัฐเข้าประเทศไหนแม่งพังหมดทุกประเทศจะบอกให้ ม็อบฮ่องกงเป็นไงวันนี้ ท้ายสุดอเมริกาช่วยอะไรได้ ฮ่องกงตอนนี้ แกนนำติดคุก อเมริกาช่วยอะไรได้มั่ง นะ แต่ใครก็รู้ว่างานเนี้ยใครอยู่เบื้องหลังเขาก็รู้กันทั้งนั้นเนี่ยทั้งโลกใช่ไหมครับ ตัวเองได้สมใจตัวเองนะต้องการคานอำนาจกับจีน นะแต่ว่าวิธีการพวกคุณมันโหดร้ายในประเทศนี้ก็เหมือนกันนะอยากได้อำนาจแต่ว่าวิธีการช่างโหดร้าย นะในการชุมนุมม็อบมีการสร้างสถานการณ์ เพื่อให้เหมือนตัวเองโดนฝ่ายกระทำแต่ความจริงไอ้คนนั่น ไอ้คนทำเนี่ยกระทำพวกตัวเอง นะครับ ไอ้ชายชุดดำชุดเดิมทั้งหลายแหล่นะครับนะ ก็คือทำให้เกิดความเข้าใจผิด ผมต้องกลัวกันว่าเนี่ยนักศึกษากำลัง นะ กำลังมาได้ดีเลยนะอยู่ๆแม่ไม่มีม็อบอาชีวะกู้ชาติมาเลยตอนนี้นะปกป้องสถาบันมาเลยนะเพราะรู้อยู่แล้วว่านี่คือจุดมินเม เมื่อรู้ว่าตรงนี้เป็นจุดมินเมก็อย่าไปเปิดช่องให้เขาใช้ตรงนี้มาเป็นช่อง ดีนะมันจุดไม่ติด เห็นไหม เพราะมีอยู่แกนนำบางคนก็รู้อยู่ไอ้เวปลาใสนะครับมันค่อนข้างมินเมมากๆพอมี กลุ่มอาชีวะอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ใช่ผมที่มานั่งคอยตามเช็คเฮ้ยตกลงอาชีวะจริงอาชีวะปลอมแล้วออกไปช่วย นะครับ ก็คุยกับพรรคพวกผมก็สายอาชีวะกันนะเฮ้ยดูกันหน่อยด้วยเพราะว่า เพื่อนผมเฮ้ยกูเข้าข้างเด็กรู้ชัดเจนนั้นไอ้นั่นคืออาชีวะตัวลงสรุปกลายเป็นอาชีวะน้ำหมากเห็นไหม อาชีวะกปปสไงมันก็รู้อยู่แล้วเจตนาพวกนี้มันอยู่กับทหารน่ะ ดังนั้น ไอ้พวกที่จะด่าผมอะมึงต้องมีเหตุผลหน่อยนะเว้ย แล้วดูด้วยนะไม่ใช่ว่าแม่งอ่านผ่านๆหน่อยหากูด่านักศึกษา กูอยู่กับนักศึกษามาตั้งแต่ต้น แต่ขึ้นเวทีได้กูขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่มานั่งพูดตรงนี้หรอกนะ ผมไปยืนมาหมดแล้วเวทีเสื้อแดงยังเคยขึ้นไปยืนพูดเลยไม่กลัวอยู่แล้วนะ งานเสื้อแดงจากงานชุมนุมผมยังไปพูดเลย นะ ก็มีเสื้อแดงไม่ชอบสถาบันก็เยอะแยะ ผมยังขอร้องนะถ้าคุณจะเรียกร้องประชาธิปไตยอย่าแตะต้องสถาบัน นะ ถ้าไม่มีสถาบันจะเอาใครขึ้นมาเป็นประมุขของประเทศ แล้วมึงจะรู้ได้ไงว่าแม่งจะไม่เกิดสงครามกลางเมืองแย่งชิงอำนาจกันอีก นะท้ายสุดประชาชนก็เดือดร้อนนะหลายๆประเทศนะครับยังไงต้องมีประมุขอยู่แล้วของประเทศ นะจะไม่มีไม่ได้ประเทศไหนก็มีแต่จะเรียกว่าอะไรนะจะเรียกประธานาธิบดีจะเรียกประธานประเทศจะเรียกอะไรครับนะแล้วแต่เขาจะเรียกนะ แต่ของเราใช้สถาบัน เป็นประมุขของประเทศ สถาบันก็อยู่ส่วนสถาบันก็ไม่ได้มายุ่งวุ่นวายกับประชาชนนะแต่ถ้าทหารหรือนักการเมืองขึ้นมานะเป็นใหญ่นะครับ มันฟังประชาชนที่ไหนอ่ะ แม่งใช้กำลังล้อมป่าไป นั่นมันไปประท้วงมันใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดไอ้กลุ่มนี้มันมีหลายกลุ่มนะครับ เกิดทหารในนักการเมืองมันมี 4-5 กลุ่ม <coughs> แย่งอำนาจกันมึงว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศนี้ สถาบันก็ไม่ชิงบัลลังก์กันเองเข้าใจไหม สถาบันก็คือสถาบัน ก็มีอยู่หนึ่งเดียว นะครับแต่ว่าถ้าปล่อยให้ สถาบันล้มลงแล้วก็มีไอ้พวก ทหารขึ้นมาเป็นใหญ่เนี่ยไม่รู้กลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนแม่งแย่งอำนาจกันเองนี่ก็คือสงครามกลางเมือง จำไว้ให้ดี นะครับ นะลิเบียมี กัดดาฟีใช่ไหมครับ ก็มีกัดดาฟีอันเดียว แต่พอไม่มีกัดดาฟีตอนนี้ทุกคนอยากขึ้นมาเป็นใหญ่ รบราฆ่าฟันกันเองซัดดัมก็เหมือนกันครับ มีซัดดัมอยู่หนึ่งเดียวเนี่ย ก็ไม่มีอะไรประเทศก็ยังสงบเรียบร้อยดีพอหมดซัดดัมทุกคนอยากขึ้นมาเป็นใหญ่กลุ่มนึงก็อยากใหญ่แต่แม้นิกายนี้ก็อยากใหญ่แล้วก็ฆ่าฟันกันเอง สรุป หนักกว่าเก่าอีกใช่ไหมครับ พม่าเองอ่ะวันนี้ผมบอกเลยว่าเขายังไหวตัวทันอ่ะ นะองซานยังรู้เลยว่าตัวเองถูกเป็นเครื่องมือของชาติตะวันตกในการ นะต่อต้านรัฐบาลของชาติตัวเอง นะครับโดยอ้างเรื่องอะไรครับเรื่องสิทธิมนุษยชน ใช่ไหมครับ แต่พอวันนี้นะครับองซานทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของคนในชาติตัวเองเลยว่าเฮ้ย เรียกร้องไม่รู้จักสิ้นสุด บางคนก็อยากจะแยกประเทศใช่ไหมครับ อันนี้คือเป้าหมายของชาติตะวันตกอยู่แล้วยิ่งประเทศเล็กประเทศน้อยแตกสลาย แทรกแซงตอนนี้ชาติตะวันตกสิ่งที่เขาขาดแคลนคืออะไร ชาติตะวันตกนะครับร่ำอะไร รุ่งเรืองพัฒนาแล้วก็จริงนะแต่เขาขาดแคลนคืออะไรทรัพยากร เพราะเขาใช้ทรัพยากรในชาติเขาไปหมดแล้ววันนี้เขาต้องไปแสวงหาจากโลกที่สาม นะ ดังนั้นการที่ประเทศในโลกที่สามมันด้อยพัฒนาเนี่ย ต้องการเงินทุน ไอ้พวกนี้ก็ต้องการทรัพยากรก็เข้าไปลงทุนไง แล้วก็กอบโกยทรัพยากรไปสร้างความร่ำรวยกับประเทศตัวเองเหมือนเดิม มันมีด้วยเหรอประเทศในตะวันตกมันจะมาห่วงใยประเทศอะไรในภาคใน ภูมิภาคนี้ นอกจากมันห่วงเนี่ย ผลประโยชน์ของมันมันอยากได้ทรัพยากรทั้งนั้นน่ะ ในประเทศในพื้นยุโรปเนี่ยคุณดูดิครับ วันนี้เขาขายได้ไงเขาขายท่องเที่ยว ขายเทคโนโลยีแต่เขาไม่มีทรัพยากร นะปัจจัยในการผลิตต้องนำเข้าแทบทั้งสิ้น อเมริกาก็เช่นเดียวกัน วันนี้อเมริกาแทบจะผลิตอะไรไม่ได้เลย เขาค่าแรงแพง ก็ต้องขายเทคโนโลยีก็ต้องไป ตั้งโรงงานที่ประเทศอื่นในอเมริกามีโรงงานเหลืออยู่บ้างนะครับ วันนี้คนอเมริกันฟุ้งเฟ้อค่าแรงสูง นะครับ ตั้งโรงงานอะไรก็เจ๊งไม่รู้จะแข่งขันอะไรกับเขาได้ ก็หันมาใช้ robot นะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทันนะ เรามันผ่านโลกมาเยอะเราก็ห่วงก็รู้ เด็กๆเพิ่งเรียนหนังสือ เรียนอยู่ในห้องสมุดในตำราในมหาลัยยังไม่เคยเจอโลกแห่งความเป็นจริงยังไม่เคยหาเงินหาทองด้วยตัวเองสักครั้งเนี่ย พอคุณต้องทำงานหาเงินต้องรับผิดชอบครอบครัวด้วยนะ แล้วคุณก็ต้องดูแลคนอื่นด้วยนะ คุณจะรู้เลยว่าความคิดคุณจะเปลี่ยน ตอนคุณเรียนนะความคิดคุณมีด้านเดียวนะ ฟังเพื่อนมาเนี่ยก็ไปตามนั้นเลยเพราะคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไร คุณไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับกลับบ้านนะเผลอเสื้อผ้าไม่ต้องซักเองต่างหากพ่อแม่มีคนดูแลให้เรียบร้อย เช้าไปเรียนก็แค่ไปเรียนให้มันสอบผ่าน เรื่องอื่นไม่ต้องรับผิดชอบเลย นะรับผิดชอบกับการบ้านส่วนตัวนะครับทำมาหากินปากท้องไม่ต้องรับไม่ต้องสนใจถึงเวลาก็แบมือขอ ใช่ไหมคุณจะมีอุดมการณ์ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะแต่ต้องคิดให้ถ้วนที คิดถึงคนรอบข้างกันด้วย แล้วคุณเป็นอะไรไปแล้วคนข้างๆตัวคุณจะอยู่ยังไง พ่อแม่สาว ฝากอนาคตไว้กับเราโตขึ้นมาเรียนจบมีงานมีการทำกลับมาดูพ่อแม่ในยามแก่ชรา อันนี้แม่ง เลี้ยงมาจนโตไปถึงเวลาไปติดคุกซะงั้น นะพ่อแม่กันอยู่อย่างลำบากลำบน นะไอ้น้องไอ้พวกมึงยังผ่านโลกไม่เยอะหรอกนะอย่าเพิ่งไปห้าวมากนะ คุณลองคิดดูดีๆนะทำไมพวกที่เขาให้เงินทุนคุณมาเนี่ยมันไม่ออกมาลุยเองอ่ะ คิดดูดีๆแล้วกันทำไมมันไม่ออกมาลุยเอง ทำไมมันกล้าลงทุนกับคุณ ทำไมมันกล้าให้เงินให้ทองคุณ มันกล้าตั้งเวทีให้คุณ ถึงเวลามันประกันตัวให้คุณ ผมอยากให้คุณมาลุยต่อไงถ้าไม่ประกันให้คุณแล้วใครจะลุยอ่ะใช่ไหมเอาคุณนั่นออกมาลุยต่อ นะครับจนกว่าคุณจะติดคุกมันก็หาคนตัวละครตัวใหม่ เขาห่วงคุณจริงหรือเปล่า ถ้าเขาห่วงคุณก็ต้องมายอมคุณโดนคดี แต่ถ้าเขายุให้คุณโดนคดีไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะไปประกันเองนั่นแหละเขากำลังยุให้มึงติดคุก ทำไมมึงไม่พูดเองอ่ะ ทำไมมึงเลือกใช้โอเคไปไรสู้ไปเลยเด็กๆสู้ไปมีอะไรเดี๋ยวประกันให้ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ มันก็แค่ประกันไง แต่ถึงเวลาติดคุกกับประกันมันไม่ได้เอาออกมาได้นะเว้ย คิดให้เยอะหน่อยแล้วบอกเป็นประชาชนส้นตีน เรื่องแค่นี้ยังคิดไม่ทันเขาเลย นะคุณว่าจริงไหม ไอ้พวกที่ประกันอ่ะทำไมมึงไม่ขึ้นเวทีเองอ่ะ ทำไมมึงยุเด็กอ่ะ อะไรไม่ไรออกทุนให้ลงหยอดขันไว้เลยนะครับเห็นไหม ลูกผมยังรู้เลยบอกว่าไอ้เนี่ยโอ้เขามีนะพวกผู้ใหญ่เขาช่วยกันลงขัน นะครับให้เยาวชนมาลุย ก็หนวดลูกเอ้ยนั่นแหละก็คือนี่คือมารยาจิ้งจอกเฒ่าเข้าใจป่ะ ทำไมเมื่อมันมีทุนก็พร้อมความรู้ก็พร้อมมันไม่ขึ้นเวทีเองอ่ะ ทำไมต้องยุเด็กอ่ะ ทำไมยังต้องออกเงินให้เด็กล่ะทำไมต้องตั้งเวทีให้เด็กล่ะ ก็เพราะการขึ้นเวทีมันมีโอกาสติดคุก มันก็เลยไม่ขึ้นใช่ไหม บอกพ่อไม่รู้อะไร เนี่ยถ้าเกิดเขาโดนคดีเดี๋ยวมีผู้ใหญ่ไปช่วย แน่ๆมันช่วยได้หรือเปล่าล่ะ มันช่วยได้หรือเปล่าล่ะ นั้นน้องๆนะครับเยาวชนนะครับนะถ้าคุณเป็นปัญญาชนนะครับ คุณก็ต้องมีสติ อย่าบ้าจี้ตามคำยุ นะครับ ผมเนี่ยนี่รู้รสชาติดีนะครับ นะ คดีขี้หมูขี้หมาก็เหนื่อยนะมึง